ครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ วันอาทิตย์ที่ 14 นะครับเนาะพฤษภาคม 2566 นะครับ มื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของอาจารย์เซียน คนริมทางนะครับเนาะหรือว่าเซียนกรุงเทพ นะครับ ครับก่อนสิไปเบิ่งเฮาก็มาเบิ่งเลข ลาวพัฒนาออกนะครับเนาะมื้อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ 634077 ครับส่วนเลขล่างก็ออก 40 นะครับเนาะ ครับงวดที่ผ่านมาของอาจารย์เซียนคนริมทางก็หลุดไปนะครับเนาะ ครับ หลุดไปทั้งบนทั้งล่างนะครับเนาะทั้งเลขวิ่ง นะครับ เอาก็ธรรมดาเนาะครับ FC เนาะเลขก็มีเข้ามีหลุด ครับเอางวดวันที่ 15นี่เนาะครับเนาะวันจันทร์ที่ 15 มาตามกันต่อ ครับ ชัดเจนเนาะครับเนาะ เซียนคนริมทาง เบิ่งเนาะครับเนาะบน วิ่งรูด 4 กับ 5ครับ จับคู่นะครับเนาะจับคู่ 40 41 4เอ้า42ตัวนี้พี่42 50 51 52 60 61 62ครับส่วนอาจารย์มันเน้นให้เนาะครับเนาะ เน้นสุดๆ41 42 51 52ครับ เน้นสี่หางนี้เนาะครับเนาะ ครับแต่ว่าส่วนตัวที่เพิ่นบ่เน้นให้เนาะครับเนาะเฮามักตัวใดเฮาเก่า นะครับ FC หลัก4กับหลัก5นะครับ ครับล่าง วิ่ง ล่างวิ่งลูด0 0กับ1ครับ จับคู่0 07 08 09นะครับ 17 18 19 27 28 29ครับ ตัวเน้นเนาะครับเนาะอาจารย์ก็เน้นให้ที่เน้นที่ 07 นะครับ 08 17 18 ครับ เอาส่วนตัวที่เพิ่นบ่เน้นให้เฮามักก็ได้เฮาก็พิจารณาเอาเนาะ FC เนาะ ครับที่สำคัญเฮามักก็ได้เฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ ครับ ลาวพัฒนาวันที่ 15 เดือน 5 66 นะครับเนาะ เป็นมั่วๆเนี่ย นะครับบนวิ่งรูด 4 กับ 5 นะครับ 40 41 42 50 51 52 60 61 62 เน้น 41 42 51 52 นี่คือบนเนาะครับเนาะ ครับ 41 42 51 52 ที่อาจารย์เพิ่นเน้นให้มานะครับ วันนี้ส่วนล่างครับ นี่ครับ ล่างวิ่งรูด 0 กับ 1 นะครับ จับคู่ 07 08 09 17 18 19 27 28 29 เน้นนะครับ 07 08 17 18 นี่ครับคนริมทางนะครับเนาะหรือว่าเซียนกรุงเทพนั่นแหละครับ FC นะครับเนาะพ่อแต้มขอกราบขอบคุณหลายๆนะครับอาจารย์ เซียนคนริมทางนะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามา ให้พ่อแต้มนะครับเนาะฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอา วันจันทร์ที่ 15 พฤษภาคม 66 นี้นะครับเนาะกับลาวพัฒนาเซียนคนริมทางนะครับ บนล่างโอบนวิ่งรูด 4 กับ 5 เน้น 41 42 51 52 นะครับเนาะ ครับส่วนล่างวิ่งรูด 0 กับ 1 เน้น 07 8 17 18นี่ครับเอามักตัวใดเฮากะ พิจารณามึงเอาเนาะ FC เนาะครับขอให้สุขๆมันๆกันทุกคน ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคน ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม